คนตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดเก็นติ้งอะค่ะเขาเรียกตลาดเก็นติ้งที่สุไหงโกลกนะคะ ขนมแปลกๆเยอะเลยค่ะ
Boleh dapat saya tambah. Kau nak ada ke yang ini? Kau nak ni?
อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้ สเต็กไก่
อ๋อสเต๊กไก่
สเต็กไก่
แล้วขาวๆอันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้ข้าว
ข้าว
ค่ะ
จิ้มกิน
เออ
โอ้แปลกดีค่ะ
มาจากไหนเนี่ย
มาจากกรุงเทพค่ะคุณป้า <laughs> โอ้แปลกดีค่ะเป็นสเต็กแป้งๆนี้ก็เป็นข้าว สเต๊กไก่ค่ะ แปลกดีแปลกดี
ข้างหน้านี้ทุกอย่าง10 บาทค่ะ
อ๋อข้าวเหนียวหน้าปลาเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ แล้วอันนี้ข้าวเหนียวหน้าอะไรอะคะ
ข้าวเหนียวหน้าหวาน อันนี้ข้าวเหนียวเช้าเช้า ข้าวเหนียวเช้าเช้า
ข้าวเหนียวเช้าเช้า อันนี้คือโรยแค่มะพร้าว
มะพร้าวค่ะ
หนูลองชิมอันนี้อันหนึ่งก็ได้ค่ะ
อันนี้อันหนึ่งได้
ได้ค่ะ ก็ได้กินอะไรที่เราไม่เคยกินเนาะ
กะทุกเป็กกะนี่
มีจะกินเฉพาะตอนเช้าตอนเที่ยงกินไม่ได้แล้วมันเสีย
มีกินเฉพาะตอนเช้า
ตอนเที่ยงก็ไม่กินแล้ว
ยังไม่ได้เอา
โอเค เดี๋ยวหนูลองอันนี้ค่ะไม่เคยกิน
ทานที่นี่หรือว่าไงคะ
ทานนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนู
พอมา เชิญเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะได้เดี๋ยวหนูขอถ่ายนี่ก่อน
เชิญ
นี่ก็ปลาทั้งโกเนาะ
ปลาต้องโกค่ะ
ปลาทั้งโกน้ำเต้าหู้ ข้าวผัดก็เป็น พวกแกง ของขาย อันนี้ชุดเท่าไหร่อะคะ
อันนี้10 บาท10 บาทหมดเลยค่ะ
โอ้ข้าว กับแกงชุดละ10 บาท นี่ก็เป็นพวกข้าวหมกไก่ ชุดละ10 บาท ถูกมากเลย
ไม่เอาค่ะ
<laughs>
10 บาทหมดเลย
10 บาทหมดเลย โอ้ขายถูกมาก
เอาน้ำอะไร
ไม่เอาค่ะเดี๋ยวหนูลองชิมอันนี้ นี่เราได้มาลองชิมอันนี้ดูขนม
ขนมค่ะ
มันคือขนมเรียกข้าวเหนียวเช้าอ๋อ
ค่ะ
มันคือขนม
ทับศัพท์กับไทยแล้วนะภาษาอิสลามเขาเรียกว่า ทับศัพท์ไง
ทับศัพท์เป็นภาษาทับศัพท์
อะไร
ข้าวเหนียวเช้า เพราะว่า มีให้กินแค่ตอนเช้า ตอนเที่ยงตอนเย็นเลยไม่มีแล้วข้าวเหนียวเช้า เป็นของทานเล่นค่ะ อร่อยดีนะ ก็คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวเหรอคะคุณป้า
ไม่มัน
อ๋อมัน เขาเรียกมัน
เออมาอันนี้มัน
ขายเหมือนกัน
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว บอกเขาเลยป้าบอกเขาเวลา
<laughs> ไปค่ะ ฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็นเหมือนตลาดสด ข้างใน ข้างบนนี้คือเป็นตลาดสดเลยอะ แต่ว่าเดี๋ยวเรา มาเดินหาของกินตรงนี้แล้วกัน ว่าสองข้าง ตลาดนี้ใหญ่มาก ทั้งซ้ายขวาเราแบบเดินเข้าออกได้หมดเลย เมื่อกี้ถามพี่เขา
Ni pelaya. จะมีระยะตั้งแต่แค่เนาะ
จะบอกว่ากุ้งปลาหมึกเขาถูกนะ นี่ก็ตลาดผัก ขายผัก มีทุกอย่างของผัก อืม และ ส่วนใหญ่ขายผัก ก็ของคาว หมูไก่ อาหารทะเล ตลาดนี้เนาะ เนื้อ ค่ะ โอ้ <chuckles> หนังวัว ค่ะ เนื้อ ร้านกาแฟโบราณ ก็เป็นอาหารตามสั่งไม่ใช่อาหารตามสั่งอะข้าวราดแกง ข้าวราดแกงทั่วไป ซึ่งมันแปลกตาสำหรับเราเนาะข้าวราดแกง
กากหัวข้าวนิดหนึ่ง ไม่เยอะนะครับ แค่ครึ่งครึ่งช้อนก็ได้
ค่ะ ร้านเขาก็จะมีอะไร ร้านกาแฟโบราณก็คือโบราณจริงๆนะ มานั่งทานกาแฟตอนเช้า ข้าวหมกอะคะ
จ้า
ห่อเท่าไหร่อะคะ
พอ20ก็มี15ก็มี
อ๋อเดี๋ยวหนูขอดู20ก่อนค่ะ
จ้ะ
ว่าข้าวมันประมาณไหน
ข้าวก็ อิ่ม อิ่มนั่นแหละ20 บาท
โอ้เยอะเลยค่ะ
จ้ะ เอานี่ไหม
ได้ค่ะ หนูเอา
อิ่มอิ่มเลย20 บาทนี่
หนูเอาเพิ่มไก่เป็น30ได้ไหม
ได้ได้
โอเคค่ะ2ห่อ
ทำสองห่อนะ
ได้ค่ะ เยอะมาก
จ้ะ
30 บาท ซื้อกลับไปทานกรุงเทพค่ะ
อ๋อเนาะ
ได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้
ไปถึงตอนเย็น
ไปรถเองเหรอ
ไปค่ะไปเครื่องบินค่ะ
อ๋อเออโทษทีถามว่าไปรถเองลืมไป
<laughs> ถ้าไปรถเองอะไม่ถึงแน่เลยหนูอะ
ลืมไปว่าตอนเย็น
<laughs> ไก่น่าทานมาก
ที่ไหนนี่นะ
อ่ะได้เลย ห่อใหญ่มาก <laughs> 30 บาทอิ่มเลย
จ้า อิ่ม ข้าวเหนียวก็หมดแล้ว
ซื้อไปฝากแม่ด้วยค่ะ
อ๋อจ้ะน้ำจิ้มเพิ่มเนาะ
ได้ค่ะ
อะไรจ้า
เขาเรียกกะละแมเหรอคะ
ปลาแม่
แล้วมันต่างไงกับลองกอง
ปลาแม่มันกะกระดอกกอง โล20 บาท
ต่างกัน
เออมากัน
อ๋อกะละแม
อร่อยอร่อย
หน้าตาเหมือนลองกอง
ลองกองก็อร่อยปลาแม่ก็อร่อย
อ่า โอเค
ปลาสะก็อร่อย
ถูกมากเลยค่ะ
เออปลาสะก็อร่อยเหมือนกันหวาน
อะไรเหมือนกันค่ะ นี่กล้วยอะไรอะคะป้า
ไปจะหอมจัง ไว้หอมจัง
กล้วยหอม
ไว้หอมจัง
กล้วยหอมจับ
ไว้หอมจัง
โอ
อ้ร่อย
กล้วยหอมกล้วยหอม
มะนาว มะนาว
<laughs>
โรอุเต
เออถูกมากถูกมาก
เว้ย
เม็ดอะไรอะคะป้า
กาเจปู กวาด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 กาเจปู
ได้ยินไหม
เราไม่รู้ ว่าอะไรนี่ ไม่แดง กระเจ็บโป
มันเอาไปทำอะไรกินนะคะ
กระเจ็บโป
กาจาโป
กาเจ็บโป
กาแจโป
กาเจ็บโป
กาแจโป
จ้ะ กิโล35
มันคือผลไม้ โอ้
สีแดงสวยนี่
มันคือผลไม้เหรอะคะ มันกินได้ปะ
ดู
กัดเข้าไปก็คือ เหมือนมันแก้ว
ครับแย่
กัดเข้าไปแล้วอะเนื้อสัมผัสเหมือนมันแก้วเลยค่ะ แปลกดีค่ะแปลกดี ขอบคุณค่ะ อะไรอะคะคุณป้า มันคืออะไรอะคะ
อะไร
มันคืออะไร
30 บาทเดือนนึง
มันคืออะไรคะหน้าตาเหมือนละกำสละอะไรอย่างนี้เลย
สละอินโด
มันคือสละ
สละ
มันคือสละใช่ไหมคะแล้วมันเปรี้ยวไหมคะ เปรี้ยวหรือหวาน
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน โลเท่าไหร่อะคะ
โล30 บาท
โล30อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ลูกเนียน
ลูกเหนียง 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 เขาเอาไปทำอะไรอะคะ กิน เปล่า
ต้มก็อร่อย
ลูกเหนียงขายไงคะ
ได้15 บาทโลหนึ่ง
โลละ15แปลกดี เอาให้หนู2 โล เอาให้2 โล
ยายก็2 กิโล
ช่วยคุณยายซื้อค่ะ เอา2 โลค่ะ ซื้อไปฝากแม่ <laughs> ไม่รู้แม่กินเป็นเปล่านะ
ใส่เองนะ
ใส่เอง <laughs> แม่ค่ะ คุณยายดึง2 โลค่ะคุณยายใส่เลย ช่วยคุณยายซื้อบูดูถึงอร่อยแต่เราไม่มีบูดูไงเราอยู่กรุงเทพ
เออ ไม่มีบูดูเหรอ
เราก็กินกับน้ำพริกได้เนาะ
อ๋อ
มันกินได้เลยใช่ไหมคะคุณยายไม่ต้องเอาไปต้ม
ต้มก็อร่อย
อ๋อต้มก็อร่อยอ๋อต้มก็ได้
ต้องกินกับมะพร้าว
อะไรนะคะ
กินกับมะพร้าว
กินกับมะพร้าว
ค่ะ
อันนี้หนูขอชิมได้ไหมอะคะคุณยายมันมีลูกเล็กๆให้ชิมไหมอะ
ได้นี่แหละ
หนูอยากรู้รสชาติมันหนะว่าเป็นยังไง
อ่าใช่นี่แหละ
เลยค่ะ
ลูกเหนียงเหมือนกันใช่ไหมว่า
นี่ลูกเนียง
มันเรียกว่าอะไรนะคะ
ไอ้นี่ถั่วไส้ ถั่วไส้ถั่วไส้
ตัว
ถั่วนี่เอาไปต้ม
ถั่วไส้
ค่ะ ถั่วไส้ถั่วหลังกระแจโปภาษาอิสลาม
กระแจโปคือภาษาอิสลามแต่ภาษาไทยเราคือถั่วไซ
ถั่วไส้
มันต้องเอาไปต้มก่อน
จ้ะ
ถึงกินได้ ถั่วไซนะถั่วไซ กระแจโป โอเค ผลไม้เพียบ หอยอะคะหอยอะไร
หอยซีปุ๊ค่ะ หอยจุ๊บทะเลอะค่ะ
หอยจุ๊บทะเล โอ้ยังมีชีวิตอยู่เลย เขาเอาไปทำอะไรแกงกะทิ
แกงหอยจุ๊บอะค่ะ
แกงหอยจุ๊บอ๋อ เขาเรียกขนมอะไรอะคะ
เจาะหูค่ะ ขนมลูค่ะ
ขนมรู ง่ายๆนี่ไงนี่ไงเธอดูว่าทำ อ๋อเป็นกันนี่เอง
เรียกอะไร
แป้งเบียร์ ขนมรู
นี่ทำถุง30
ไม่มีถุงน้อยกว่านี้ไหมคะ
เอา10 บาทเนาะ
หนูกินไม่หมดหนูอยากชิมเฉยๆ เธอเดิน
Ya.
ใจดีนะ10 บาทก็ขาย อยากชิมเฉยๆไม่ต้องเยอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ร้อนอยู่นะเดี๋ยวให้เย็น
อ๋อมันคือแป้งข้าวเจ้า
แป้งเจ้า เป็นขนมที่ว่าทำบุญเดือน 10
อ้าวอีกแล้วทำงานขนมทำบุญเดือน 10อีกแล้ว โอ้ยหนูชนหนูชน ใช่ไหม มันสำปะหลังเขาเอาไปทำอะไรคะคุณป้า
อันนี้ทำ ตาเปเนี่ยเขาหมักอ่ะ เขาหมักอ่ะตาเปนะ
ข้าวหมัก
เออ
ข้าวหมัก
เขาหมักนะข้าวเหนียวก็ตำหมักอันนี้ก็ทำหมักเหมือนกัน
อ๋อนี่ก็ข้าวเหนียวอย่างขนมที่เราไม่เคยเห็นเลย
หนูอยากกินแต่หนูแป้งไม่ไหวจริงๆขอบคุณนะคะ
ขายขายทุกร้าน แป้งเยอะมาก มันอันนี้มันคือเอามาทำอันนี้
ค่ะค่ะ
มันคืออันนี้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตามที่ระยองธรรมดาที่แม่ยายเราใจคนเดียวที่มาให้ความคนเดียว
คือแป้งบางอย่างคือที่กรุงเทพมันไม่มีอะเนาะ
เขาอยู่ความสองคนก็เลย
ของแห้ง
ปลาแห้งปลาแห้งค่ะ
เนี่ยที่เขาแบบนิยม ข้าวเกรียบทั้งหลายแหล่ตั้งแต่มาปัตตานีลากมาเลยอ่ะพวกข้าวเกรียบ ขมิ้นสดเขาเรียกขมิ้นสดถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะไม่สด
แม่หนูชอบกิน
อ๋อ อ่ะกิโล บาเล่ อะไรคะกล้วยชาอร่อย
กล้วยฉาบ
อ่ะต้องแสนกว่านะ
จริงมันคือการเปลี่ยน
ล้างซาแม่ 15 บาท
ของเงินเราจะต้องใช้คำว่า
ล้างซา
อ่า
2 กิโล25 บาท
โห <laughs> ป้าเขาบับว่ะ2 กิโล25เนี่ย
ลุงนี่รวยไปเลยนะ
โดนบับ ป้าคนบับเลย2 กิโล25เอ้ยกะปิ เออหนูก็ไม่รู้ว่าไหนอร่อยกว่าส่วนใหญ่เขากินยังไงอะคะ
อ่าอร่อย
แล้วแต่อ๋ออร่อย
อร่อยอ่ะอร่อยจัดเลยค่ะ
ใส่เลยไหม
ใช่ค่ะถ้าใครว่าอร่อยหนูอ่ะหนูเอา
อ่า เป็นอย่างนี้ คุณลุงทำเลยค่ะ โรตีจาปาติคืออะไรอะคะคุณลุง
สวัสดีครับ
มันคือมันต่าง อะไรกัน
สบายดีมันมี น้ำไม่มีน้ำมัน
ไม่มีน้ำมัน
ไม่มีน้ำมันเลย
ทอดแบบไม่มีน้ำมัน
แห้งแข็งกับ
อ๋อ
แป้งไม่ใส่อะไร
แต่คือแป้งเดียวกัน
แป้งเยอะไม่ใช่ไม่เหมือน
อ๋อแป้งก็คนละ
แป้งมีอินเดีย
แป้งอินเดียอ๋อ
ไอ้นี่มันมาเลเซียประเทศไทย
อ๋อแป้งที่เรากินเนี่ยคือของมาเลเซีย
อันนี้มาอินเดียจัปาตี อันนี้แดง
อ๋อ
อันนี้มันแดง อันนี้มันขาว
อ๋อทำออกมาแล้วมันจะแดง
ไม่เหมือน ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนกัน เป็นพี่น้องกับโรตีทิชชู่ไหมไม่เกี่ยว โอเค
อืม
มีน้ำพริกอะไรบางอย่างให้ด้วย
นี่มันเนี้ยว่ะครับ ใส่เนี้ยไหม
เธอใส่น้ำ ต้องใส่
น้ำเหรอคะ
ไม่
ใส่แกงเนื้อ
ใส่เนี้ยว่ะ
ค่ะแกงเนื้อค่ะ
มันคือ ลืมใส่แล้ว